ปรินเซียซันนี่บันนี่จักรพรรดิเวทมนต์คนที่ 11 ผู้ที่ลงสนามรบแล้วไม่เคยแพ้ใครจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับปรินเซียซันนี่บันนี่นะครับผมซึ่งเป็นจักรพรรดิเวทมนต์คนที่ 11 นะครับที่ถูกขนานนามว่าลงสนามรบแล้วเนี่ยไม่เคยแพ้ใครและในหมู่จักรพรรดิเวทมนต์เองเนี่ยก็ถือว่ามีพลังที่โดดเด่นมากๆนะครับสำหรับผู้หญิงคนนี้ซึ่งจริงๆเราก็แอบเสียดายนะจริงๆจะลัดคิวไปทำตัวละครโปรดของเราก่อนนั่นก็คือเจสเตอร์นะครับผมแต่เนื่องจากมันเป็นลำดับขั้นนะครับก็เดี๋ยวเรียงไปก็แล้วกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวก็กดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อนะครับสามารถติดต่อที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้รูปก็ขึ้นให้ดูตามนี้เลยนะครับผมรูปร่างหรือว่าลักษณะเนี่ยคิดว่าหลายคนน่าจะได้ดูใน The Movie กันแล้วนะครับเรามาเล่าถึงประวัติของปรินเซียกันเลยดีกว่าปรินเซียเนี่ยเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่ดีที่สุดคนหนึ่งในบรรดาจักรพรรดิเวทมนต์ตลอดกาลเลยนะครับผู้คนเนี่ยต่างเกรงกลัวเธอเพราะว่าความแข็งแกร่งของเธอในฐานะลูกคนโตของตระกูลขุนนางที่ล่มสลายไปแล้วปรินเซียอาศัยอยู่กับครอบครัวของเธอซึ่งต้องการมีชีวิตที่สงบสุขนะครับผมบนพื้นแผ่นดินที่เธอนั้นเนี่ยยังคงเป็นเจ้าของอยู่อย่างแล้วมันก็มีบางจุดนะครับที่พวกกลุ่มเชื้อพระวงศ์ที่เห็นแก่ตัวเนี่ยก็ละโมบโลภมากใช่ไหมอยากจะฮุบครอบครองนะครับผมที่ดินของครอบครัวเธอนะครับก็เลยเข้าทำการยึดนั่นเองภายหลังจากที่ถูกคุกคามอย่างต่อเนื่องนะครับปรินเซียเนี่ยตัดสินใจสู้เพื่อครอบครัวของเธอและก็คนอื่นๆด้วยที่โดนกดขี่โดยราชวงศ์พวกนั้นนะครับสิ่งนี้เนี่ยทำให้เธอเนี่ยถูกสอดแนมนะครับโดยกลุ่มอัศวินเวทมนต์หน่วยกุหลาบสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้เธอนั้นเนี่ยได้กลายเป็นสมาชิกหลังจากที่ตัวของปรินเซียนั้นเนี่ยได้กีมัวมานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่รู้ว่าเวทมนต์ของเธอคือเวทมนต์ลีเจียนนะครับผมอันทรงพลังของเธอเนี่ยชื่อเสียงของปรินเซียในฐานะอัศวินเวทมนต์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับต้องบอกก่อนว่ามันแข็งแกร่งมากๆเลยนะเมื่อเธอนั้นเนี่ยทำให้ทุกสมรภูมินะครับที่เธอลงเนี่ยพ่ายแพ้นะครับคือหมายถึงว่าตัวเขาเนี่ยชนะในการต่อสู้ตลอดนะครับผมและในชื่อเสียงของเธอที่เพิ่มมากขึ้นจนถึงจุดสูงสุดนะครับก็ทำให้ตัวของราชวงศ์ตั้งให้เธอนะครับผมเป็นถึงจักรพรรดิเวทมนต์คนที่ 11นะครับผมเพื่อเสริมสร้างอิทธิพลของตัวเองมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นจักรพรรดิเวทมนต์คนที่ 11 ความแข็งแกร่งของปรินเซียเนี่ยก็เทียบได้เท่ากับกองทัพนับพันเลยนะครับซึ่งทำให้อาสาสมัครของเธอนั้นเนี่ยเกรงกลัวเธอเล็กน้อยนะครับแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีสถานะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ก็ตามนะครับในช่วงสงครามต่อต้านอาณาจักรไดมอนด์นะครับปรินเซียเนี่ยมีบทบาทสำคัญในสนามรบโดยเธอนั้นเนี่ยสามารถสกัดกั้นนะครับกองทัพกำลังนะครับส่วนใหญ่ของอาณาจักรไดมอนด์ได้เพียงลำพังนะครับผมจนถึงจุดที่เธอนั้นเนี่ยต้อนไปจนมุมนะครับซึ่งช่วยให้ได้รับชัยชนะโดยรวมของอาณาจักรโคเวอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนะครับผมในช่วงท้ายของสงครามนะครับผู้คนจากดินแดนของเธอหรือว่าอาณาจักรโคเวอร์เนี่ยถูกจับเป็นตัวประกันนะครับรวมถึงตัวครอบครัวของปรินเซียด้วยอย่างไรก็ตามนะครับมันก็จะมี พวกระดับสูงนิดนึงเนี่ยซ่อนเรื่องนี้จากปินเซียนะครับจนกว่าปินเซียนั้นเนี่ยจะสิ้นสุดสงครามใช่ไหมหรือว่าทำให้สงครามจบลง เนื่องจากพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการให้เธอนั้นเนี่ยออกมาจากแนวหน้านะครับทำให้เธอเนี่ยไม่ได้พบกับครอบครัวหรือคนที่เธอรักเลยนะครับหลังจากที่สงครามสิ้นสุดลงแล้วนะครับปินเซียเนี่ยก็รู้เรื่องนี้ในที่สุดและเธอเนี่ยก็โกรธเคืองทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หรือว่าเกี่ยวข้องในการปกปิดเรื่องนี้ ก่อนที่ตัวของปินเซียเนี่ยจะตอบโต้กลับนะครับตัวของเธอนั้นเนี่ยก็ถูกถอดออกจากการเป็นจักรพรรดิเวทมนต์นะครับและแม้กระทั่งตัวของเธอนั้นเนี่ยถูกคุมขังด้วยโดยเวทมนต์ของเธอเนี่ยถูกผนึกเอาไว้เช่นกันนะครับในช่วงที่เธอถูกจองจำนะครับหมู่บ้านที่คุมขังเธอนะครับผมถูกโจมตีโดยกลุ่มโจรและแม้ว่าเวทมนต์ของตัวปินเซียจะถูกผนึกเอาไว้นะครับตัวของปินเซียเนี่ยก็ยังสู้กับกลุ่มโจรแบบเสียสละชีวิตของเธอในระหว่างนั้นนะครับจนเสียชีวิตก่อนที่จะได้ล้างแค้น คนที่ทำร้ายครอบครัวเธอและคนที่เธอรักหรือว่าคนที่ไปกดขี่นะครับผมไอเขตที่ครอบครัวเธอนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ปกครองอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็หลายศตวรรษต่อมาก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าเนื้อเรื่องเนี่ยก็มาอยู่ใน The Movie นะครับที่คอนราดเนี่ยจักรพรรดิเวทมนต์คนที่ 27 นะครับได้รวมพลังของตัวเองนะครับคือพลังกุญแจแล้วก็ดาบแห่งจักรพรรดิเวทมนต์นะครับทำให้ปินเซียกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับตัวของเอ็ดเวิร์ดนะครับผมและรวมถึงตัวละครสุดเท่อย่างเจสเตอร์ด้วยนะครับใครจะหาว่าอวยก็ช่างนะผมชอบจริงเพื่อช่วยเหลือเขานะครับในการแก้แค้นอาณาจักรโคเวอร์และสัญญากับพวกเขาทั้งหมดนะครับผมร่วมกันว่าจะสร้างอาณาจักรโคเวอร์ในรูปแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิมขึ้นมานะครับอันนี้จะเป็นประวัติคร่าวๆของตัวปินเซียที่มีการเปิดเผยออกมา ซึ่งเวทมนต์อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าจะเป็นเวทมนต์ Legion ใช่ไหมซึ่งคุณสมบัติเนี่ยคือมีการสร้างนะครับแล้วก็ควบคุมทหารหมากรุกขนาดใหญ่นะครับผมออกมาเป็นกองทัพอะไรแบบนี้ซึ่งเวทมนต์เนี่ยจะถูกโชว์ออกมานะครับผมเป็น 5 เวทมนต์นั่นเองนะครับเวทมนต์แรกก็คือเวทมนต์ Legion Athena Gate นะครับก็คือจะเป็นการแบบว่าเหมือนโชว์ตารางหมากรุกแล้วก็มีทหารโดดลงมานะครับแล้วก็อันที่ 2 คือเวท Legion Endless Nomination นั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นเหมือนกับเรียกพวกกองทัพทหารหมากรุกเนี่ยลงมาเยอะๆนะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยคือเวท Legion นะครับ Blink Casting นั่นเองมันจะเป็นการแบบว่าสลับตัวกับพวกทหารนะครับผมแล้วก็เวทมนต์ที่ 4 จะเป็นเวทมนต์ชุดเกราะซึ่งไม่มีชื่อนะครับแล้วก็เวทมนต์ที่5เนี่ยจะมีชื่อว่า N Empress นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเรียกง่ายๆ คือจบจักรพรรดินีอะไรแบบนี้ซึ่งเวทมนต์พื้นฐานของปินเซียเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับที่มีการโชว์มาแล้วก็รวมถึงความสามารถเบื้องต้นนะครับในเรื่องของพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือในฐานะจักรพรรดิเวทมนต์นะครับแล้วก็หนึ่งในอัศวินเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับของอาณาจักรโคเวอร์เนี่ยปินเซียมีพลังจำนวนมหาศาลนะครับว่ากันว่าไม่มีใครเอาชนะเธอได้ในการต่อสู้ เธอมีชื่อเสียงมากเป็นพิเศษนะครับแม้แต่ในหมู่จักรพรรดิเวทมนต์เองก็ตามนะครับแล้วก็ ความเร็วเนี่ยมีความเร็วมหาศาลมากพอที่จะเข้าปะทะเหนือกว่าตัวของเจเมริโอเลโอนาของเรานะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้หมัดนะครับแม้ว่าปกติแล้วเธอจะใช้ดาบแล้วก็เวทมนต์ในการต่อสู้กับศัตรูที่น่าเกรงขาม แต่ปินเซียเนี่ยก็สามารถต่อสู้ด้วยมือเปล่า แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในแง่ของการต่อสู้ระยะประชิดตัวด้วยนะครับผมแล้วก็ทักษะของดาบนะครับตัวของปินเซียเนี่ยเป็นนักดาบหญิงที่มีทักษะสูงนะครับแล้วก็ใช้ดาบเป็นหลักในการต่อสู้ และสุดท้ายนะครับกิมมัวของปินเซียเนี่ยก็จะเป็นกิมมัว3แฉกปกติเลยนะครับผมก็จะคล้ายๆเป็นเหมือนแบบตารางหมากรุกอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากนะครับสำหรับกิมมัวของปินเซียเนาะซึ่งประวัติของปินเซียเนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมและเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นประวัติตัวละครโปรดของเรานั่นก็คือเจสเตอร์นะครับผมที่เป็นจักรพรรดิเวทมนต์คนที่ 16 ต่อจากปินเซียนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงนะเนี่ยก็เดี๋ยวคอยติดตามกันละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย